สาวน้อยบ้านนาเสี่ยงโชคชะตาเข้า สู่วงการ ลูกสาวบ้านนาจาน แดนงดงามแห่งเมืองอุบล ต้นทุนบ่หลายแต่บ่พายกับโชคชะตา ขอวาสนา น้ำอยู่ทรง สมเจตจำนง ให้เป็นหมอลำ ตรากตรำสู้ทนชีวิตดิ้นรนมีหลายคนยังคิดต่อ บอกอีพ่ออีแม่ให้รอลูกจะไม่ท้อรอโชคชะตา สมบุญนำพาสังวาสนาได้เจอแม่ครู บอกอีลามาเรียนลำนำหมู่ ฝึกร้องลองดู ยามแลงหัวค่ำ ถอดชุดนักเรียนเปลี่ยนเสื้อผ้าวางกระเป๋าไว้ บอกกันบ้านเอาไว้ เมื่อนี้สิไปเรียนลำนำเพิ่น สิท่องบทกลอนเข้าทำนองหมอลำตามเพลง บทแม่สุดคูณเอาไว้ก่อน สิท่องตอนอยู่โรงเรียน ฝึกร้องตามครูรู้นอกตำราวิชาแก้จน จะอดทนฝึกฝน สู้เพื่อตนและคนในครอบครัว ตากแดดตัวดำทั้งเต้นทั้งรำอยู่บนเวที ยามเมื่อมีมาไล่มา ชุ่มชื่นชีวาให้มีพลัง ขอวอนแฟนแฟนกดให้แน่นๆขอสายแน่นใจ หนูจะไม่ทำให้เสียใจ สิให้สัญญาต่อหน้าเวที สุขใจเต็มที่ยืนอยู่บนเวทีแสงสีส่องหน้า ยามแฟนแฟนเพิ่นเมตตายืนทั้งติบมาและพวงมาลัย ความสุขแน่นๆส่งให้แฟนๆจากดวงใจ โปรดให้โอกาสหนูต่อไป จะให้สัญญาต่อหน้าแฟนแฟน